จริง ตอนนี้เราก็ออกจาก B2 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันต่อนะคะ ที่เชียงรายแต่ว่าไม่รู้ว่าร้านไหน น่าจะเป็นร้านอาหารง่ายๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเข้าไปโรงแรมกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ขับรถชมเมืองเชียงรายนะเจ้า โอ้ยรู้สึกว่าสวยมากแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ดีมาก ผู้คนแบบว่า คือแบบเงียบๆเป็นเมืองเงียบๆนะพี่น้อง เป็นเมืองเงียบๆเห็นไหมครับ แล้วก็แบบรู้สึกว่า เป็นเมืองที่แบบสวยงามเป็นศิลปะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาบรรยากาศของจังหวัดเชียงรายมาฝากนะเจ้า เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวหาย่าเองอีกทีนึงนะคะจะไปหาย่าด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวตามวันนี้เราอยู่ที่ร้านเพชรบุรีนะครับผม แล้วก็ มากินข้าวดูกับข้าวเยอะแยะมากเอาห่อหมกไหม
ได้
กูกินอะไร
ผัดเปรี้ยวหวานนี่เป็นเนื้ออะไรครับ
กินต้มสักอันหนึ่ง
เอาเปรี้ยวหวานปลาครับ
มาแล้ว
โอเค แล้วก็เกาเหลาไงกี่อย่างละห้าอย่าง
ห้าอย่างแล้วพอแล้วแม่
ว่าจะเอาเกาเหลา เกาเหลาก็ได้ น้ำขอน้ำเยอะหน่อยนะ คุณนั่งกินในอาหารสาย
ตัวขุนบอลตั้งแต่พิง
ได้น้ำมาสิ เสียงวันตีเพลง
พี่การใครก็ได้ไปนั่งนู่น
เออเอายังอัดอยู่เหรอ เอา
เรียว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 
ตอนนี้อยู่ที่ร้านเพชรบุรีนะครับเป็นร้านอาหารที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายเจ้า ตอนนี้น้องเอกมากิน อาหารเมืองเพชรบุรีนะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายก่อนก็แม่ ลำก่อร้านนี้ลำก่อ
ลำแต่
ลำแต่เจ้า
ลำแต่ลำค่ะ
ลำแต่ลำวันนี้น้องเอกก็มานะครับ อันนี้พริกน้ำปลาโอ้ยพริกน้ำปลาก็น่าอร่อยนะ เวอร์ ข้าวแต่ข้าวแอบเสียดายว่าข้าวได้นิดเดียว เพราะคงไม่อิ่ม นะครับ น้องเอ
มันไม่มีน้ำพริกเนาะ
ไม่มีมันไม่ใช่ร้านอาหารใต้ตาเป็นร้านอาหารไทย
อ่ะ ไม่ไม่อันน้ำพริกเหนือน้ำพริกหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่มีเจ้า โอเค
อ่ะแม่แนะนำเมนูหน่อย
อันนี้มีแกงฮังเลครับ อันนี้เป็นแกงฮังเลเป็นของน่าจะเป็นภาคเหนือแหละแล้วก็อันนี้เป็น อะไรนะ
ไอ้
ฮ่องเต้
เต้าหู้ฮ่องเต้
แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานอันนี้เป็นหมูแดงเต้าหู้แล้วก็รอเกาเหลาถ้วยหนึ่ง
แม่มากินกับใครบ้างคะ
มากินกับลูกๆค่ะอันนี้ผู้จัดการส่วนตัวอันนี้ช่างแต่งหน้าส่วนตัวแล้วก็เลขาค่ะ
อ่าทุกคนค่ะ
นะคะวันนี้พาน้องๆมาแอลเหนือเจ้ามางานมิสแกรนด์เหนือเจ้าแล้วก็ เดี๋ยวจะพาไป ดูน้องๆในการแต่งตัวนะจ๊ะ เดี๋ยวขอกินก่อนนะจ๊ะ สวัสดียังเป็นทางการครับน้องเอมาแล้ว วันนี้มากิน นี่ครับเข่าอยู่เชียงราย อร่อย คุณมี คุณตันเรา แกงฮังเล แกงฮังเลเป็นของภาคเหนือหรอ อร่อยกินเลย
ได้หน่อย
ตามธรรมชาติ
มือสิบ่
ว่าเปลี่ยน น้องเอกขอกินก่อนนะครับเพราะว่าจะฟ้าวไปเดี๋ยวไปเจอกันในรถอีกทีนึง ชิง ตอนนี้น้องเอกาอยู่ที่บิ๊กซีเชียงไฮ้นะเจ้าอันนี้บิ๊กซีเชียงไฮ้ก่อน จ้าบิ๊กซีเชียงไฮ้นะคะเพราะว่าน้องเอมาซื้อแพมเพิร์สให้ย่านะครับย่าตอนนี้ไม่สบายนอนติดเตียงนะครับ ซึ่งกันไม่เห็น กันมา30 ปีแล้วแล้วตอนนี้น้องเอกำลังจะไปเยี่ยมนะเพราะว่าพ่อกับแม่แยกทางกันตอนน้องเออายุ5 ขวบนะครับแล้วก็30 ปีแล้วก็เลยมีโอกาสได้มาเชียงรายนะครับเพราะว่ามางานมิสแกรนด์พอดีก็เลยได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมย่าก็เลยมาซื้อแพมเพิร์สครับแล้วก็ พวกอุปกรณ์ที่จะใส่ ทำความสะอาดเพื่อนนะครับแต่ตอนนี้ย่าก็เหมือนกับล้มแล้วก็นอนติดเตียงได้ยินข่าวว่านอนติดเตียงตอนนี้นะครับก็เลย โอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ก็อยากจะไปกราบเพื่อนแล้วก็เลยว่าไปเยี่ยมเพื่อนสักเทียนึงเพราะว่าได้มีโอกาสมาเชียงรายอุดรกับเชียงรายกับประมาณ 700-800 โลพี่น้องก็เลยมีโอกาสได้มาเยี่ยมก็เลยถือว่า ไปเยี่ยมตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งนะครับว่าเราจะไปทางไหนนะครับ ซื้อของก่อนนะจ๊ะ ครับ ตอนนี้น้องเอกก็ พาออกมาจากบิ๊กซี่แล้วนะครับผมแล้วก็จะพาไปบ้านริมงามนะครับ เป็นบ้านย่าเป็นบ้านคุณพ่อนะครับ ซึ่งน้องเอไม่ได้มานี่ 30 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่แม่กับพ่อแยกทางกันนะครับ ก็บ่ได้มาเลยนอกจากว่าน้องเอจะไปอยู่อุดรร้อยเอ็ดจังซี่นะครับ ผมก็เลย นี่ครับก็เลยได้มาเยี่ยม ณตอนนี้ก็ กำลังตาวหาอยู่ครับว่าไปทางไหนเพราะว่าน้องเอกก็จำทางบ่ได้ครับ30 ปีแล้วก็เลยให้เพิ่นส่
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท ชร 4013
ง location มาให้นะครับ เพื่อจะไป มุ่งหน้าสู่บ้านริมงามนะครับอยู่เชียงรายนะครับ ซึ่งณตอนนี้เรากำลัง เดินทางตามหา ย่ากันนะครับ <laughs> เหมือนกับอันนั้นนะวันนี้ที่รอคอยสินะครับ เป็นวันนี้ที่รอคอยของน้องเอนะครับ30 ปีแล้วนะครับ ที่ไม่เห็นย่าเพิ่นก็เลี้ยงตั้งน้อยๆพุ่นละครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท ชร 4013
ที่แรกเพิ่นจะเอามาอยู่นำ อยู่เชียงราย ส่วนยายก็เลยบ่ให้มานะครับ ก็เลยได้ไปอยู่นำแม่อยู่อุดรนะครับผม
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท ชร 4013 อีก 9 กิโลเมตร
ก็เลยได้มาอยู่อุดรกันนะครับ วันนี้ที่รอคอยจะไปเจอย่าแล้วดูบรรยากาศนะครับ การขายของริมทาง การรถล่าบ้านเมืองเป็นแบบว่า สงบไหมครับ เป็นแบบว่า บ่วุ่นวายสินะครับ อันนี้ก็ดีดีดีนะครับผม เนี่ยดีมากเลย แล้วก็ตลาดที่นี่เขาเอิ้น กาดหลวงกาดนั่นกาดนี่สินะครับ เดี๋ยวจะเป็นจังใดนะครับ เดี๋ยวเราไปตามไปดูเลยจ้า จริง ตอนนี้น้องเอก็ออกจากบิ๊กซีแล้วนะครับ น้องเอออกจากบิ๊กซีแล้วครับ น้องเอจะไปบ้านริมงามนะครับ ตอนนี้เบิ่ง GPRS แล้วนะครับ จะไปบ้านริมงามเพื่อจะไปหาย่านะครับ เดี๋ยวน้องเอขอปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า ก็ขอเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยเห็นท่านเลย แล้วก็ เดี๋ยวมีโอกาสจะเอาให้มาให้เบิ่งอีกทีนึงครับ เพราะว่า ครั้งแรกเราอยากจะเป็น private ก่อนนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนแบบเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วน้องเอกก็อยากเป็นส่วนตัวพร้อมนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตแบบว่า บอบันทึกภาพเพื่อนแล้วกันนะครับ ผม แต่ว่าน้องเอกก็ขอปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับการให้กำลังใจนะครับ ผมถ้าสมมติว่าผู้ใดอยากเห็นย่านะครับ หรือว่าอยากติดตามนะครับก็เมนมาใต้นี้นะครับ แล้วก็ฝากกำลังใจให้ย่านำนะครับ ผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย ขับรถละครับ